อยากดูตัวจริงของ OnePlus 8 Pro ใช่ไหม ไม่ต้องรอวันงานนะครับ มาดูได้เลย สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเจ้าข่าวของเจ้า OnePlus 8 Pro นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะดูตัวอีเวนต์นะครับในงานของเขาเนี่ย ผมมีรูปจริงๆเลยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงของเจ้าตัว OnePlus 8 Pro มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยหลังจากที่เห็นเจ้าตัว render ตัวจริงไปแล้วนะครับ แล้วก็เห็นพวก official trailer ของเขาเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ และทั้งราคาพวกเราก็รู้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ตัวจริงของมันเองนะครับ คือไม่ต้องไปรอดูถึงหน้างานนะครับ ก็มารอดูในกับผมเนี่ยแหละนะครับ จากที่เห็นเนี่ยในรูปเนี่ยนะครับ ก็คือ ในตัวสกรีนของมันเนี่ยเราก็จะเห็นข้อความสำคัญต่างๆ ของเจ้าตัว OnePlus 8 Pro นะครับ และถ้าขี้สังเกตหน่อยนะครับ ถ้าดูจากขอบข้างๆ ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยใส่เจ้าตัวเคสใสมาให้เลยนะครับ ก็คือทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว OnePlus 8 Pro เนี่ยมีเคสใสมาให้เราในกล่องอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ก็ confirm อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเซลฟี่ punch hole อยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็จากตัว info ของ มือถือตัวนี้เนี่ย ตรง section ของ about phone นะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็น OnePlus 8 Pro จริงๆนะครับ ด้วยสเปคแล้วก็ด้วยชื่อที่เขาเขียนมา ที่เห็นกันอยู่ในรูปเลยนะครับ แล้วก็ในสเปคคร่าวๆอีกสักรอบหนึ่งก็คือเป็น Snapdragon นะครับ 865 นะครับ แล้วก็มาด้วยโมเด็ม 5G นะครับ ส่วนในตัวของ RAM เนี่ยเขาให้มา 12 กิกนะครับ แล้วก็ความจุของมันเนี่ยอยู่ที่ 256 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ในกล้องเนี่ยมันก็จะมีเป็น Quad Camera เซนเซอร์หลักเป็น IMX 689 นะครับ แล้วก็ OnePlus เนี่ยจริงๆเขามีแชร์รูปนะครับที่เขาภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่า processing ของเขาเนี่ยแล้วก็เซนเซอร์กล้องของเขาเนี่ยเทพมาก ก็คือมีการโชว์ในเรื่องของรูปกลางคืนนะครับ แล้วก็รูปกลางวันด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลเอาไว้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้า IMX นะครับ 586 นะครับ อยู่ในเลนส์ Ultra Wide นะครับ ส่วนในตัวของ Telephoto เนี่ยเขาให้มา 8 ล้านเมกะพิกเซล ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยมันเป็น Color Filter Lens นะครับ 5 ล้านพิกเซล ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้เวลาเราถ่ายรูปออกมาเนี่ยสีเนี่ยมันจะตรงนะครับกับที่ตาเราเห็นเลยนะครับ แล้วก็เป็น 120 Hz นะครับ refresh rate พร้อมด้วยหน้าจอที่ใหญ่พอสมควรนะครับ 6.78 นิ้วนะครับ AMOLED screen แน่นอน Fluid AMOLED screen นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะใส่ตัว operating system OS ของมันเนี่ยเป็น Hydrogen OS นะครับ ซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยในรูปตัวจริงที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ อันนี้ ส่วนวิธีดูว่ามันเป็นตัวจีนอีกอันนึงก็คือดูที่ตัว model name มันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเทพนิดนึงตรงที่มันใส่เจ้าตัว MEMC chip มาให้เรานะครับ เวลาทำให้เราเนี่ยดูหนังเนี่ยมันทำให้ได้อรรถรสมากขึ้น เพราะว่า frame rate เนี่ยมันจะแจ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ไอ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่รองรับตัว MEMC chip เนี่ยนะครับ ผมก็จะแอบใส่ไว้จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยของผมเองเนี่ยคือผมมีบอกไว้แล้ว แต่ก็อาจจะใส่เพิ่มขึ้นมาเผื่อเวลาที่สมมุติว่า เพิ่งมาดูกันนะครับ ก็คือรองรับพวก YouTube แล้วก็ Netflix คือจริงๆ รองรับแค่ 2 แอปพลิเคชันนี้เราก็แจ่มแล้วอะสบายใจแล้ว แล้วก็ถ้าดูที่ตรงแถวๆก้นๆของมันเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นแนวเป็นพวก quad curve เป็น curve screen นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าตัว OnePlus 8 นะครับสำหรับคนที่ชอบ flat screen ค่อนข้างที่จะ flat หน่อยเนี่ย ผมแนะนำให้ไปตัว OnePlus 8 ดีกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีรูป ตัวจริงที่หลุดออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ ผมก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูก็ได้ แต่คือผมก็จะใส่ไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูตรงจอเนี่ยก็เราก็จะรู้ว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะ flat ไม่ค่อย curve สักเท่าไหร่ ส่วนหลังจากที่ได้ดูรูปแล้วเนี่ยพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบเจ้าตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าเจ้า OnePlus 8 เนี่ยมัน คือเขาจะใส่เจ้าตัว Fanatic Mode มาด้วย ซึ่งมันจะ up performance ให้กับเจ้าตัว OnePlus 8 ของเราด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวก Dark Mode 2.0 ต่างๆ อันนี้เราต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยก็มีโชว์เจ้าตัวไอ้ wireless fast charging ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ตัวราคา 70 ยูโรเนี่ยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่ผมมีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้นะครับ พอดีนี่ผมเจอข้อมูลปุ๊บเนี่ยต้องรีบมาอัปเดตพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ จะได้ไม่ตกกระแสนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะเปิดตัวแล้วอีกไม่นานนะครับ แล้วก็วันนี้เสริญๆก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe.